นไปพี่น้อง เกินแบบ ข้อยเชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยพ้อนะ คนแบบเนี้ย เกินแบบเกินแฮงอะ ก็อย่าหัวมันเถาะ ไผปลงได้เร็ว ไผวางได้เร็ว ไผปล่อยได้เร็ว ไผบ่ถือทิฐิได้เร็ว กะผู้นั้นก็มีความสุขกว่านะ แบบว่าบ่ไปนำเรื่อง ข้อยเป็นคนที่แบบว่าบ่มักไปยุ่งวุ่นวายสุงสิงกับไผ แต่ว่าอย่ามาสุงสิงกับข้อย อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยเดือดร้อน อย่ามาวุ่นวายกับข้อย ถ้ามาเฮ็ดให้ข้อยวุ่นวาย แล้วก็ข้อยอยู่ของข้อยดีๆ มาเฮ็ดให้ข้อยวุ่นวาย มาเฮ็ดให้ข้อยเดือดร้อน